วันนี้นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆวิธีการยกชิปมาฝากครับ ตัวนี้เป็น การ์ด เอส สิบเก้า Pro ผมใช้ความร้อนอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ Hot Air ข้างล่างนะครับ เป่าเฉพาะด้านล่าง สามร้อยสิบสี่ หรือประมาณสามร้อยก็ได้นะครับ อันนี้สิบสี่ก็ละลายละนะครับ ก็สามารถยกออกได้เลย ทำอย่างนี้ save ชิปของเราได้มากๆนะครับ save ชิปที่ยกออกที่จะเอาไปใช้งานต่อหรือว่า save ตัวแผ่น พี ซี บี ของเราด้วยนะครับ ไม่ให้ มันมันไหม้ลักษณะแบบนี้ อันนี้ คนเก่าก็ทำให้มันไหม้นะครับ อันนี้เรามาแก้งานเขา แล้วก็ ตอนที่เราจะวางกลับคืนเข้าไปก็ ทำความสะอาดตะกั่วตรงนี้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ใช้ชิปตัวใหม่วางเข้าไป หลังจากที่วางเข้าไปเองก็ใช้วิธีเดิมครับ เราไม่ได้ที่จะเป่าด้านบนใช้แค่ด้านล่างเป่า แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ